สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอมลอข้อกฎหมาย
โอมลอคอกฎหมาย The New Gen นะครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเดิมนะครับสำหรับพบและ
The New Gen เอ้ยค่ะ
อ่าสำหรับในเดือนเมษายนของเรานี้นะครับเราก็ยังอยู่ในธีมเดิมนะครับในการเลือกฎีกาจากบทบรรณาธิการที่น่าสนใจในสมัยที่แล้วหรือ
อือหือ
สองสาม สมัยที่แล้วเนี่ยในส่วนของขาแพ่งและขาอาญานะครับจะเอาข้อเท็จจริงพร้อมประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน
ค่ะ อือหือ
อ่าซึ่งจะเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันในการทำธุรกิจ transaction ต่างๆก็เกิดขึ้นได้ทั่วไป
ใช่แล้วค่ะสำหรับเหมือนอย่างวันนี้น้องพบเรามาใน feel ของขาแพงบ้าง
นะครับ อืม อ่ะ
เออ น้องพบคืออย่างนี้ บางทีเนี่ยในชีวิตประจำวันมันอาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ว่ามีการซื้อขายทรัพย์สิน สมมติถ้ามันเป็นที่ดินละกัน
ครับผม อืม
เอ่อพอซื้อขายปุ๊บเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเป็นที่ดินเราก็มักจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย
ครับผม
ถ้าอย่างนี้นะคะน้องพบ ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าไอ้ทรัพย์ที่มันเป็นที่เราทำสัญญาจะซื้อจะขายคือที่ดินเนี้ย
อืม
ในอนาคตเนี่ยผู้จะขายเขาไม่อาจโอนให้กับตัวผู้จะซื้อได้
ครับผม อืม
อาจจะด้วยเหตุเพราะว่าทรัพย์นั้นมันกำลังอยู่ในกระบวนการที่จะต้องเอาไปขายทอดตลาด
ครับผม
คำถามก็คือว่าถ้าเกิดผู้จะขายไม่อาจโอนที่ดินนี้ให้กับตัวผู้จะซื้อได้เนี่ย
อืม
มันจะเป็นในเรื่องของการพ้นวิสัยอะไรยังไงไหมฮะน้องพบ
อ่าเรื่องที่เราจะพูดถึงก็เข้าธีมเลยนะครับว่าเป็นในส่วนของเรื่องการชำระหนี้พ้นวิสัย
เนาะ
นะครับการชำระหนี้พ้นวิสัยเนี่ยนะครับมันคืออะไรมันคือการทำสัญญาปุ๊บแต่ปรากฏว่าหลังจากวันทำสัญญามันมีพฤติการอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้พูดง่ายๆคือมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะนะครับเช่นอย่างที่พูดเมื่อกี้เลยเราทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกัน
อืม อืม
อ่ะแต่สุดท้ายที่ดินนั้นน่ะมันไม่สามารถโอนให้ได้แล้วเพราะอะไรเพราะที่ดินนั้นมันติดอยู่ในชั้นบังคับคดีนะครับเช่นศาลอาจจะมีการเพิกถอนการขายทอดตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับคำถามคือมันเป็นการชำระหนี้พ้นวิสัยแน่ๆแหละเพราะผู้จะขายไม่สามารถโอนทรัพย์ให้ผู้จะซื้อได้แล้วถูกไหมครับผู้จะขายเขาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์แล้วอะเพราะอะไรเพราะทรัพย์นั้นมันติดอยู่ในชั้นบังคับคดี
ค่ะ ค่ะ
คำถามคืออย่างเงี้ยผู้จะขายจะต้องรับผิดหรือไม่
อืม
นะครับ
ข้อเท็จจริงที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคลับคล้ายคลับคลาว่ามันปรากฏในบทบรรณาธิการภาคหนึ่งสมัยที่
อืม
เจ็ดสิบสาม เล่มที่ สิบหก
โอ้ย
เลขนี้ค่ะ
ความจำดีนะฮะเนี่ย
<laughs> แน่นอน
นะครับ อ่ะข้อเท็จจริงของฎีกานี้นะครับเป็นไปอย่างที่พี่เอ๋ยพูดเมื่อกี้เลยนะครับคือพูดง่ายๆคือผู้จะซื้อกับผู้จะขายเขาทำสัญญาจะซื้อจะขายกันนั่นแหละนะครับในที่ดินแต่ปรากฏว่าที่ดินนั้นเนี่ยผู้จะขายเขายังไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเขาเนี่ยต้องไปซื้อทอดตลาดนะครับมาจากเจ้าพนักงานบังคับคดีอีกทีหนึ่งทีนี้คำถามคือสุดท้ายแล้วทรัพย์นั้นนะครับผู้จะขายเขาไม่ได้รับกรรมสิทธิ์เพราะมันมีปัญหาขึ้นในชั้นบังคับคดีอ่ะเช่นศาลอาจจะเพิกถอนการขายทอดตลาดอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม อืม
คำถามคือมันคือการชำระหนี้พ้นวิสัยแน่ๆถูกไหมครับแต่คำถามคือผู้จะขายที่เป็นลูกหนี้ในหนี้ส่งมอบทรัพย์เนี่ยนะครับเขาจะต้องรับผิดหรือไม่อืมทีเนี้ยข้อเท็จจริงนี้นะครับตามคำพิพากษาฎีกานี้เนี่ยเราต้องลงลึกไปถึงตัวสัญญาด้วย
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยมันมีเงื่อนไขนะครับพูดชัดเจนเลยว่าเฮ้ยผู้จะซื้อผู้จะขายเขารับรู้กันดีว่าเฮ้ยทรัพย์เนี้ยในอนาคตผู้จะขายเขาอาจจะไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ก็ได้
อืม
มันอาจจะมีปัญหาในชั้นบังคับคดีก็ได้ศาลอาจจะไปเพิกถอนก็ได้ ถ้ามันมีปัญหาตรงนี้ในข้อสัญญาเขาเขียนเลยว่าให้สัญญาเป็นอันเลิกกัน
อ๋อค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นศาลดูทั้งสัญญาศาลดูจากพฤติการประกอบกันทุกอย่างแล้วนี่คือการชำระหนี้พ้นวิสัยที่ไม่สามารถโทษลูกหนี้ได้ ทำไมต้องแยกอย่างนี้นะครับเพราะถ้าการชำระหนี้พ้นวิสัยโทษลูกหนี้ไม่ได้
ค่ะ
จะไปที่มาตราสองหนึ่งเก้า
ใช่แล้ว
ลูกหนี้ก็จะหลุดพ้น
ค่ะ
นะครับในขณะที่ถ้าเป็นมาตราสองหนึ่งแปดคือโทษลูกหนี้ได้ลูกหนี้ก็จะต้องรับผิดในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน นะครับเพราะฉะนั้นศาลดูฎีกานี้แล้วนะครับศาลดูข้อเท็จจริงปุ๊บเฮ้ย การที่การขายตลาดมันถูกเพิกถอนไป
ค่ะ
มันเป็นความผิดผู้จะซื้อผู้จะขายไหมฮะ
อืม ก็ไม่นะ
เออผู้จะขายเขาอยากขายแต่ทรัพย์นั้นมันติดในชั้นบังคับคดีมันไม่ใช่ความผิดของเขา
ใช่ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นศาลก็เลยปรับเข้ามาตราสองหนึ่งเก้าเป็นการชำระหนี้พ้นวิสัยที่ไม่สามารถโทษลูกหนี้ได้ นะครับผลคืออะไรผลคือลูกหนี้ก็เลยหลุดพ้นนะครับไม่ถือว่าเป็นฝ่ายที่ผิดสัญญานั่นเอง
อืม อย่างนี้นี่เองค่ะ
อ่า
น้องพบ
อืม
และอย่างในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ค่ะ มักจะเกิดการชุมนุมเกิดขึ้นบ่อยๆ พี่อยากทราบว่าสถานการณ์ชุมนุมเนี่ยจะถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ตัวลูกหนี้เขาสามารถอ้างได้ไหมคะว่าไม่สามารถปฏิบัติการชำระหนี้ได้
อ่า อ่านะครับข้อเท็จจริงนี้ก็มีในฎีกาบทบรรณาธิการเล่มที่สิบหกเหมือนกันนะครับเลขนี้เลยตะดามนะฮะให้เสียงเอฟเฟกต์เองนะไม่ต้องพึ่งทีมตัดต่อกันเลยทีเดียว
อือหือ เดี๋ยวเขาลืมเดี๋ยวเขาลืม
นะครับสำหรับฎีกานี้สำหรับฎีกานี้เนี่ยเขาพูดถึงว่า สมมตินะครับมีการทำสัญญาจ้างให้สร้างอะไรสักอย่างง่ายๆนะนะครับจ้างก่อสร้างอะไรสักอย่างปรากฏว่าผู้รับจ้างก็ก่อสร้างไปได้แล้วสองงวดสมมตินะครับทีเนี้ยปรากฏว่ามีเหตุชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับผู้ว่าจ้างก็เลยพยายามมองว่าเฮ้ย
ค่ะค่ะ อืม
เหตุชุมนุมทางการเมือง มันเป็นการชำระหนี้มันทำให้การชำระหนี้เนี่ยพ้นวิสัยฉันขอไม่จ่ายเงินแหละนะครับฉันหลุดพ้นเพราะเนี่ยคือการชำระหนี้พ้นวิสัยฉันจ่ายเงินไม่ได้มีเหตุทางการเมืองนะครับแล้วฉันก็ไม่อยากให้สร้างและพยายามพูดง่ายๆคือเขาพยายามอ้างกฎหมายเพื่อหนีให้ตัวเองไม่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคำถามคือเหตุชุมนุมทางการเมืองนี้จะถือว่าเป็นการชำระหนี้พ้นวิสัยได้หรือไม่
อืม
นะครับซึ่งตามคำพิพากษาฎีกาตัวนี้เนี่ยก็พูดชัดเจนเลยว่าเหตุชุมนุมทางการเมืองไม่ถือเป็นเหตุสุดวิสัยตามมาตราแปด เพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นการชำระหนี้พ้นวิสัย
ค่ะ
คุณจะเอาบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้พ้นวิสัยพวกสองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสองพวกนี้มาจับไม่ได้
ค่ะ
นะครับสรุปง่ายๆเหตุชุมนุมทางการเมืองในฎีกานี้นะครับไม่ถือว่าเป็นเหตุที่ทำให้การชำระหนี้พ้นวิสัยนั่นเอง
ลูกหนี้อ้างไม่ได้นะคะ
อ่าฝากไว้จากคำพิพากษาสองฎีกาเมื่อกี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้พ้นวิสัยนะครับตามสไตล์เดิมของพวกเราไม่ใช่แค่เอาฎีกามาพูดพูดกัน
ค่ะ
นะครับจะมีการแทรกหลักกฎหมายในตอนท้ายให้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการชำระหนี้พ้นวิสัยแล้วนะครับแต่ทุกท่านจะต้องเคยได้ยินว่านิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์พ้นวิสัย สองคำนี้ให้ผลทางกฎหมายที่แตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับถ้านิติกรรมนั้นมีวัตถุประสงค์เป็นการพ้นวิสัยนะครับมาตราที่เราจะเข้ามาจับคือมาตราจำได้ไหม
หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นเองนะครับผลคือนิติกรรมนั้นจะตกเป็น
โมฆะค่ะ
เออนะครับคำถามคือแล้วนิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์เป็นการพ้นวิสัยคืออะไรพูดง่ายๆทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเช่นทำสัญญาซื้อขายดวงจันทร์กัน
อืม เป็นไปไม่ได้เลย
เออเป็นไปไม่ได้เลยซื้อขายดวงอาทิตย์กันหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเช่นเราทำสัญญาซื้อขายรถ
ค่ะ
คันสีแดงยี่ห้อ ยี่ห้อนี้
สักอย่าง
นะฮะทะเบียนกขหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ปรากฏว่ารถคันนี้เนี่ยไหม้ไปตั้งแต่ก่อนทำสัญญาแล้ว
อืม ไม่มีไม่มีรถอยู่แล้ว
รถคันนี้ ใช่สูญหายไปตั้งแต่ก่อนทำสัญญาแล้วถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก่อนหรือขณะทำสัญญาเลยเนี่ย เราจะเรียกว่านิติกรรมนั้นมีวัตถุประสงค์พ้นวิสัยผลคือตกเป็นโมฆะ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือมันเป็นไปไม่ได้ขณะทำสัญญา
ค่ะ
แล้วเราจะทำสัญญาเพื่อถูกไหมนะครับแต่แต่ถ้าเป็นเรื่องการชำระหนี้พ้นวิสัยที่เราพูดถึงเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้อยู่ขณะทำสัญญาเช่นเราทำสัญญาซื้อขายรถขณะทำสัญญาไอ้รถทะเบียนหนึ่งสองสามกไก่สีแดงอะไรเนี่ยยังอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากทำสัญญาได้หนึ่งวันสองวันสามวันหนึ่งเดือนหนึ่งปี
ใช่
รถนะครับเกิดไฟไหม้หรือโดนชนขึ้น
ค่ะ
สูญหายบุบสลายแล้วอันนี้เราจะเรียกว่าการชำระหนี้พ้นวิสัยนะครับซึ่งลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ใครจะต้องรับผิดอะไรยังไงมันก็จะมีบทกฎหมายประมาณห้าตัวหลักๆที่ต้องดูนะครับอันนี้ฝากไปดูนะก็จะมี สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสองของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่าก็ฝากเอาไว้เป็นประเด็นทางกฎหมายที่สืบเนื่องมาจากคำพิพากษาฎีกาสองตัวเมื่อกี้นะครับ
ใช่แล้วนะ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ทั้งผู้ที่เตรียมสอบแล้วก็ในชีวิตประจำวัน
ใช่แล้ว
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับรายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen ได้ใหม่อย่างนี้ทุกวันศุกร์เวลา
The New Gen นะครับ หกโมงนะครับเกือบครึ่งไปแล้วนะฮะหกโมงเฉยๆหกโมง
ใช่ไหมคะหกโมงนะคะ
เออนะเกือบลืมเวลาเกือบลืมเวลาหกโมงนะ
นั่นน่ะสิคะ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับโปะตอนถ่ายเล่นๆนะเป็นพิธีเออ
เออ นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ